คือบทสวดมนต์เหมือนกันหมดละสวดแล้วให้มันเบาให้มันสงบใช่ไหมล่ะแต่พลังงานของบทนะมันต่างกันจักรพรรดิมันก็มีตั้งแต่อดีตปัจจุบันและไปอนาคต มนุษย์ทุกคนในโลกเนี่ยสามารถจะเอาพลังงานพวกนี้มาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้เลยทั้งหมด
ถ้าเกิดเราใช้พลังงานของจักรพรรดิก็ทำให้เราคลายทุกข์ทางโลกได้
คนตั้งใจสวดจริงๆเนี่ยผ่านชีวิตทุกคนนะ
Life is about the winning game ถ้าชีวิตคือการเอาชนะ คนที่เราควรเอาชนะมากที่สุดคือตัวเราเอง ชนะตัวตน ชนะความคิด ชนะการยึดติดอะไรเดิมๆ อนาคตไม่ใช่แค่อุดมคติ เราต้องวางแผน เราต้องควบคุมให้มันเป็นไปในทิศทางที่เราอยากให้เป็น นี่สิถึงจะเรียกว่าการพัฒนาตัวเอง มาเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเราครับ The crispr the betterment of self-creations และใน อี พี นี้นะครับ หลวงตาท่านได้เมตตาสอนถึงเรื่องคลื่นพลังงานแห่งจักรพรรดิครับ ซึ่งทุกๆคนสามารถเข้าถึงได้ด้วยตนเอง จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง crispr นะครับ และท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ที่การกดสมัครสมาชิกด้านล่าง และเราจะมีอะไรดีๆให้สมาชิกทุกท่าน
ยิ่งในศาสตร์หลวงปู่หลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยนะเวลาเราสวดมนต์ภาวนาทุกครั้งเนี่ยนะจิตมันจะสว่าง
ครับ
จิตจะสว่างนะ
ครับ
ท่านจึงให้ให้พิสูจน์ว่าไอ้สวดมนต์ภาวนามันมีประโยชน์ไหมท่านบอก
อืม
ประโยชน์มากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากระจายให้ให้เยาวชนเรารุ่นเนี้ยเนี่ยยุคปัจจุบันเนี้ย
อืม ครับ
ให้เขาให้เขาหาให้จิตห่างจากจากโลกมั่ง
ครับ
ชักห้านาทีสิบนาทีคือ เวลาจะเข้าโรงเรียนให้สวดมนต์ก่อนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
หรือให้นั่งภาวนาก่อนห้านาทีสิบนาที
ครับ
มันจะมีประโยชน์สำหรับตัวเขาเองไม่ใช่โลกล้วนๆเลย
<laughs> มีแต่แย่งชิง
<laughs> มันก็คงยากนะพูดถึงที่เราจะดึงให้เขาเข้ามา เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ด้วยตา มันเพียงแต่สัมผัสด้วยที่ใจแค่นั้นเอง
ครับ
ใช่ไหมล่ะเออ
ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราไม่เคยทุกข์หนักๆเนอะเราก็คงไม่เข้าหา
ถูก
อย่างนี้หรือเปล่าหลวงตา
ส่วนใหญ่ที่วัดเหมือนกันคนที่ทุกข์คนที่ผิดหวังคนที่ป่วยส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนส่วนใหญ่เลยเข้าไปที่วัด
ครับ
คนจะไป ไปตั้งจิตจริงๆอ่ะฝึกเพื่อ ศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์จริงๆเนี่ยยาก มีน้อยมีแต่น้อยฮะ
ครับ มันน้อยลงเรื่อยๆไหมหลวงตา
ถูก ถ้าไม่มีคนกระตุ้นมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆตอนนี้หลวงพ่อบอกเองต้องกระตุ้นกระตุ้นพวกเนี้ย
อืม ครับ
กระตุ้นให้เยาวชนพวกเด็กๆเนี่ยมันเข้าใจเรื่องวิญญาณ
อืม
เข้าใจเรื่องผีผีมันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เพราะเพราะวิญญาณเนี่ยมันไปจากคน
ครับ
ใช่ไหมผีมาจากคน
ครับ
คนสัมผัส แล้วก็สัมผัสแล้ว กับผีหรือคุยกับผีไม่ได้ไม่ใช่
ครับ
ได้ฮะสื่อสารกันได้ท่านบอก
ครับ
เพราะมันไปจากคน
ครับ
อ่าเพราะนั้นถ้าเราเรียนพุทธศาสตร์เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะคนเรียนจริงๆนะ ไม่ใช่เรียนโดยปริยัตินะ
อ่า
สัมผัสวิญญาณได้ทุกคนแหละ
มีวิญญาณเป็นเพื่อน <laughs> หลวงตาว่าใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลย ประมาณเนี้ย
เออ จริงๆก็ไม่ไม่ค่อยหลังๆอะผมก็เห็นอย่างพอเริ่มมาศึกษากับหลวงตามากๆเขาผมก็เห็นคนรอบตัวหลวงตาพอเริ่มมาสวดมาปฏิบัติมาอะไรความเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันก็เยอะ
มันก็ดีขึ้นนะ
หลายๆคนก็รวยเป็นมหาเศรษฐีได้เลย
ยิ่ง ยิ่งคนที่มีกรรม ไม่ดีมากๆเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องสวดก็ได้ท่านบอกเพราะมันไม่สวดอยู่แล้วแต่เวลานอนเนี่ยให้สวดมนต์ให้หลับ
อืม
เวลานอนเนี่ยสวดมนต์ให้หลับ
ครับ
เพราะ หลับ ไปกับพุทธมนต์
ครับ
นั่นนะไปเคลียร์ชีวิต ได้เลยในใน ใน ในขณะที่หลับ คือฝัน
อ่า ครับ
ลองเอาไปใช้ดูเนี่ย
ครับ
คนที่ฟังอยู่เนี่ย
ครับ
คนที่ไม่มีเวลาสวดมนต์ตอนเช้าสวดมนต์กลางวันเนี่ย
ครับ
คุณนอนอยู่แล้ววันหนึ่งคุณต้องนอนแน่นอนอยู่แล้ว คุณสวดมนต์ให้หลับเลย
ครับ
ใช้เวลาไม่นานเนี่ย จิตกับพุทธมนต์ จะค่อยๆเป็นเนื้อเดียวกัน และความฝันร้ายคุณจะไม่มีแล้ว
อืม
ฝันร้ายจะไม่เกิดแล้ว มันยากตรงครั้งแรกอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เป็นเดือนไปแล้วเนี่ยคุณนอนที่ไหนคุณไม่สวดมนต์คุณนอนไม่หลับเนี่ย
อ๋อ
<laughs> มันชินไง
ครับแล้วหลวงตาอย่างอย่างมนต์อย่างสวดบทสวดมหาจักรพรรดิบทสวดคาถาเงินล้านของหลวงปู่ฤาษีหรือบทอื่นๆอย่างเงี้ย มีความต่างกันตรงไหนบ้างไหมครับ
มันต้องเข้าใจ โอ้ต่างกันนะ
ครับ
เหมือนกันแต่ต่างกัน
ครับ
คือบทสวดมนต์นะเหมือนกันหมดละสวดแล้วให้มันเบาให้มันสงบใช่ไหมล่ะสวดมนต์ภาวนาเนี่ยแต่พลังงานของบทนะมันต่างกัน
ครับ ครับ ครับอืม
จักรพรรดิเนี่ย หลวงหลวงพ่อท่านบอกมันคุมหมดแล้ว คือบทสวดทั้งหมดอ่ะออกมาจากไตรสรณคมทั้งหมดแหละ
ครับ
จะเป็นจักรพรรดิก็ออกมาจากไตรสรณคม
อ่า
แต่คำว่าไตรสรณคม คำว่าจักรพรรดิเนี่ยมันคือตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ ปฐม
อ่า
มาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า
ครับ
ไม่มีองค์ไหนไม่เคยเกิดเป็นจักรพรรดิ
ครับ
ไม่ใช่พุทธะ
อื
<laughs> แต่มันก็
ม
พุทธะทุกองค์ต้องผ่านตรงนี้ไง
อ่า
ก่อนที่ท่านก่อนที่ท่านทุกองค์จะตรัสรู้ต้องผ่านไง
ครับ
เพราะนั้น จักรพรรดิมันก็มีตั้งแต่อดีตปัจจุบันและไปอนาคต มนุษย์ทุกคนในโลกเนี่ยสามารถจะเอาพลังงานพวกนี้มาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้เลยท่านบอก
ครับ
ท่านถึงอธิบายว่า เองเองร้องเพลงอ่ะ เองร้องจะร้องเพลงอะไรก็ตามอ่ะเองก็จะมีความรู้สึกเลย
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ถ้าเองสวดมนต์ภาวนาเองเข้าถึงความรู้สึกในพุทธมนต์หรือคำภาวนานั้นเองก็จะเข้าใจว่า เอามาเป็นประโยชน์ได้ยังไงอ่ะ
อืม
<laughs> มันก็เหมือนกันนะจังหวะ
ครับ
แต่ต่างกันตรงพลังงาน
อืม อยู่ที่ว่าเราจะเลือกพลังงานไหนครับ
ใช่
จริงๆมันก็เหมือนถ้าเกิดเราใช้พลังงานของจักรพรรดิก็ทำให้เราคลายทุกข์ทางโลกได้
มีทั้งอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์อยู่นะท่านทิ้งไว้ในโลกนะไม่ได้เอาไปด้วยนะเพราะนั้นคนตั้งใจสวดจริงๆเนี่ยผ่านชีวิตทุกคนนะ
อืม
ยกเว้นแต่กรรมไม่ดีในอดีตที่บันทึกไว้หนัก
อืม
หนักนะ หนักถึงจะ ต้องใช้เวลา
ครับ
ใช้เวลานะ ใช้เวลาปรับนะ
นานสุดนี่ที่หลวงตาเคยเห็นเท่าไหร่
ก็หลายปีนะสี่ห้าปีสิบปียังมีเลย
ครับ แต่ถ้าเกิดกรรมในอดีตไม่เยอะนี่ปี
พุ่งเลยพุ่งเลย
พุ่งเลยไม่ไม่ต้องรอเวลาเลย
ไม่ต้องเลยฮะ
อ๋ออยู่ที่กรรมเหนี่ยวรั้งในชีวิตเราที่เคยทำมา
ถูกต้องเลยฮะเพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต แต่การกระทำปัจจุบันคือมันคืออนาคตท่านให้เตรียมตัวตาย
อืม
เตรียมตัว ถึงว่าแต่เกิดอ่ะเพราะไม่มีใคร อยู่ได้ในโลกเนี้ยเพราะนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ด้วย
ครับ
แต่ถ้าเรามี มีคลื่นที่ดูแลรักษาเราเนี่ยเราก็สามารถจะแก่ช้าโรคน้อยอายุยืนได้
ครับ
ถึงเป็นโรคเนี่ยก็จะหายไวกว่าคนปกติท่านบอก
ครับ
เอาเรื่องจริงนะเนี่ย
ครับหลวงตามันจะมีเรื่องความเชื่อเนาะความศรัทธาแล้วก็ความงมงาย
ถูกต้องเลยมันมาด้วยกัน
ครับ
<laughs> เพราะจริตมนุษย์ในประเทศในโลกเนี่ยมันมีหกจริตไง
ครับ
<laughs> พวกมีศรัทธามาก <laughs> บางบางทีมันก็เชื่อ
ครับ
เชื่อเลยก็เกิดงมงายไปเลยไม่ได้พิจารณาอะไร
อืม
อันนั้นเราห้ามเขาไม่ได้นะ
ครับ
ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองต้องพิสูจน์เวลาไปฟัง ธรรมะหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านเทศน์เรื่องอะไรเนี่ยเองต้องพิจารณาท่านบอก
ครับ
ถ้ามันจริงก็โอเคถ้ามันไม่จริงก็จะ มันก็ตัวใครตัวมันนั่นแหละ
ตัวใครตัวมัน <laughs> มันเกี่ยวกับกรรมด้วยไหมหลวงตาอย่างเช่นบางทีแบบมุดเรามีความเชื่ออย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เคยเคยมีคนบอกว่ามันสมมติว่ามันเชื่อผิดอ่ะมันเกี่ยวไหมว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าใครมาดลจิตให้ไปเชื่ออะไรผิดๆอย่างเงี้ยหลวงตา
มีฮะมีอยู่ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรจริงๆเนี่ยคนคนที่ทำ คนที่เราทำอันตรายเขาในอดีตเนี่ย
ครับ
ประกอบกับจวบเหมาะพอดีเขาตกภูมิพอดี เขามาเป็นสัมภเวสีเปรตอสุรกายซึ่งอยู่อยู่ใกล้ๆเราพอดี
ครับ
สามารถจะ ทำได้นะ
อ๋อ
เพราะปกติคนยังไม่เข้าใจเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะ
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเราเคยฆ่าเคยด่าเคยตีเคยทรมานเขาไหมในอดีตเนี่ยจะเป็นสัตว์จะเป็นมนุษย์ก็ตามในอดีตนู้นแหละ
ครับ ครับ
แต่ชาติปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน
อืม
เนี่ยปัญหาอยู่เนี้ยเขาอยู่ข้างบนสวรรค์หรือพรหมมันก็ไม่มี
เขาก็
อโหสิอโหสิอยู่แล้ว
อโหสิไปแล้ว
อยู่มนุษย์เนี่ยไม่รู้จะเจอกันหรือเปล่า
อืม
อยู่ข้างล่างก็ขึ้นมาไม่ได้ละ
อืม
วิญญาณที่จะ เล่นเราได้คือเปรตอสุรกายและสัมภเวสี
อืม
คือภูมิที่ตกภูมิอยู่
ครับ
คืออยู่ในภูมิมนุษย์
อืม
ใกล้ๆมนุษย์เนี่ยนั่นน่ะ ถ้าเจอเขาเล่นงานเนี่ย
อ่า
แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีไหม
แล้วมันจะมีวิธีการปฏิบัติอะไรต่างๆให้แบบ พอเขาเจอเราปุ๊บเนี่ยเขาไม่อยากจะเล่นเราเลยเขาแบบโอ้โหแบบ
ง่ายๆเลยนะ
ครับ
คนที่เจ้ากรรมนายเวรเยอะพวกปาณาติบาตคือบวช
อ๋อ
ไม่เห็นเสือโบราณนะ
อ่า
เสือโบราณที่รอดตัวบวชทุกราย
ครับ
เพราะคำว่าผ้าเหลืองเนี่ย
อ่า
<laughs> มันไม่กล้า
อืม
มันไม่กล้าทำและปกติท่านก็สวดมนต์ภาวนาทำวัดเช้าวัดเย็นแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็ได้บุญส่วนหนึ่งจาก แสงสว่างจากท่านนะ
ครับ
มันก็รอดตัวไปส่วนใหญ่ใช่ไหม
อืม
แต่ยุคปัจจุบันมันยุควัตถุวัตถุ มันไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้ไง
เคยมีคนบอกว่าถ้าเกิด เป็นคนที่มีเหมือนศรัทธาจริตมากๆเนี่ยจะจะจะปฏิบัติไปได้เร็วไหมฮะหลวงตา
ศรัทธาจริตมากๆไม่ขาดปัญญา
อ๋อเหรอฮะ
ศรัทธาก็มาอาจจะหลงหลงไปได้
ครับ
ศรัทธามากอาจารย์อาจารย์ไม่ดีก็ไปตามอาจารย์นั่น
ครับ
ใช่ไหมเพราะศรัทธาอาจารย์ไง
อ่า
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าปัญญาล้ำก็สอนยากเหมือนกัน <laughs> เออหลวงตา
ก็ยากนะพูดถึง
หลวงตาเคยมีลูกศิษย์ที่แบบ ปัญญาแบบ ล้ำๆเลยไหมฮะหลวงตา
มีเยอะนะ
แล้วหลวงตาทำยังไงครับ
ก็ไม่ได้สนใจฮะ
เออ
เพราะท่านบอกว่าเรา ไม่สามารถจะทำให้คน ได้คนอื่นได้หรอกแต่ระวังตัวเอง ดีที่สุดแล้วท่านบอก
อืม
ส่วนใหญ่จะอธิษฐานถึงท่านว่า ให้ช่วยเขาหน่อยแค่นี้
อืม
เพราะท่านมีเป็นโพธิสัตว์ที่มีกำลังแล้วก็มีบริวารเยอะไง
ครับ
ท่านมีบริวารเยอะ
เพราะฉะนั้นก็ถึงว่าพระเจ้าก็เลือกโปรดเหมือนกัน <laughs> โปรดคนที่ควรโปรด
ใช่ ต้องเข้าใจนะว่าพุทธศาสนาองค์ปัจจุบันเนี่ยคือปัญญาธิกะ
ครับอ๋อ
คือปัญญาธิกะเนี่ย ใช้ปัญญาเนี่ยมันจะเร็ว มนุษย์ก็ประมาณร้อยปีไม่เต็มที่ร้อยปีไม่เกินแต่ผู้ที่จะอายุยืนที่สุดคือผู้ที่ฝึกจิตไง
ครับ อืม
ผู้ที่ฝึกสมถะคือฝึกสมาธิเนี่ย
อืม
ทำให้ร่างกาย มัน ระบบนิเวศทำงานช้าลง
อืม
มันก็เลยอายุยืนเพราะนั้นหลวงตาเจอพระหลายองค์ที่อายุ พันสองพันปีเคยเจอนะ
ครับ
บางองค์เนี่ย บางองค์เนี่ยไม่ไม่เคยเข้าท้องเลย เวลาท่านตายแล้วจะตายกับคนตายเกิดกับคนตาย
อืม
นี่คือพุทธศาสตร์สุดๆยอดนะแต่น่าจะศึกษาไว้
ครับ ครับหลวงตา
อย่างน้อยๆต้องสวดมนต์ภาวนาบ่อยๆห่างจากโลกบ่อยๆวันหนึ่งหลายชั่วโมงยิ่งดี
ครับ
เพราะ เพราะเราเนี่ย มันไม่ใช่จะอยู่สภาพเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องแก่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนร่าง
ครับ
ทีนี้พอเราแก่มากเนี่ย โอกาสที่จะฝึกได้มาก เพราะเราเตรียมตั้งแต่หนุ่ม
ครับ
คนแก่ <laughs> ตอนหนุ่มๆไม่สวดมนต์ไหว้พระพอตอนแก่ลำบากแล้ว
ครับ
ลำบากนะไม่มีฐาน
อืม พอแก่ก็กลัวอย่างเดียวแล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็คนวัยเกษียณก็กลัวกลัวไม่มีเงิน กลัวไม่มีงานกลัวทุกอย่าง
ถูก ถูก
คือวันก่อนผมเข้าไปศึกษาดูหลวงตาว่าคนเกษียณเนี่ยเขาเขาคิดอะไรกันบ้าง ก็ไม่ไม่มีเรื่องภพชาตินะ
เขาไม่ได้ศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์
ครับ
จริงๆพุทธศาสตร์เนี่ย ว่าจริงๆเลยพระพุทธเจ้าท่านสอนการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
ไม่เกิดได้ยังดี
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราจะไม่เกิดนะ ท่านบอกเองมีกำลังขนาดไหนที่จะไม่เกิด
ครับ
กำลังใจเองพอจะตัดภพชาติได้ไหม
ครับ
ปัญหาอยู่ตรงนี้ท่านบอก
อืม
มันไม่ไม่เกี่ยวตัณหาต้องไปฝึกอย่างโน้นถึงไม่เกิดตรงนี้ไม่เกิดมันอยู่ที่ใจเนี่ยกำลังใจอย่างเดียวเลย
อืม
<laughs> จริงนะเพราะว่า แนวทางปฏิบัติมันเหมือนกันหมดแหละ ไม่ต้องไปเถียงกันละเหมือนกันหมดมันเป็นพื้นฐานนี่เอง
ครับ
ถ้าเราฝึกจริงๆเนี่ยตรงไหนก็ได้
ครับ
สวดบทไหนก็ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ความหมายของบทไม่เหมือนกันนั่นเอง
ครับ
เหมือนกันคือทำใจให้ ให้มันสงบ